สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนสองตัวนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ที่เอามาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูนะ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่เนี่ยย้อนไปดูผลรางวัลในงวดที่ผ่านมากันนิดนึงนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมานะผลรางวัลมันออก สี่แปดสอง เก้าหกสอง นะครับ สองตัวล่าง ศูนย์ศูนย์ นะครับออกเบิ้ล ในชุดสรุปที่ผมลงให้นะครับ วิ่งบนผมให้วิ่งหนึ่งกับสองแต่ไปฟันหนึ่งนะผิดนะครับหนึ่งเนี่ยไม่มา มีสองตัวบางครั้งก็ฟันไม่ถูกนะครับ เข้าที่เลขสอง ในชุดเน้นนะครับก็เน้นไม่ถูกอีกนะครับ เน้นแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองเก้าสองแล้วก็มาเน้นเจ็ดสองมันออก มันออกตัวนี้ หกสอง บางครั้งตัวที่ไม่ชอบ มันก็ ออกนะ ในชุดสามตัวก็ไม่มีนะครับ ส่วนชุดสองตัวล่างนะครับ ผมให้ตามสูตรเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมก็บอกว่าเก้ากับศูนย์นี่มัน น่าจะมาหนึ่งตัวนะครับ ผลสุดท้ายก็ฟันผิดเหมือนเดิมนะครับ ฟันเก้ามันออกศูนย์ มันออกศูนย์นะครับเหมือนบนเลย ข้างบนฟันหนึ่งก็ออกสองนี่ฟันเก้าก็ออกศูนย์ ตัวที่ไม่ชอบมันก็มานะครับ ในชุดสองตัวนะครับตัวเน้นก็ไม่ออกอีกนะครับ ผมก็บอกอยู่ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลมีอยู่แค่สองตัวคือศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง ผลปรากฏออกศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ถึงแม้จะ เน้นผิดตัวนะครับแต่ มันก็สูตรมันก็เข้าอยู่นะครับ เข้าศูนย์ศูนย์ กับหกสองตัวที่ไม่เน้นนะครับ ส่วนเลขไหลนะครับเลขไหลเนี่ยก็ไม่เข้านะครับ เก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์ มาไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เลขที่เข้าก็คือเลข วิ่งเงินล้าน เก้าหกสอง แต่มันไปออกที่หลักร้อยนะครับมันไปออกที่หลักร้อย มาแต่ก็ไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ในงวดนี้ เดี๋ยวก็ต้อง รอดูใหม่นะครับว่าจะ เลือกถูกไหมนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรที่ผมนำมาให้ ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ที่ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ ตัวเลข บางครั้งก็อาจจะเลือกถูก บางครั้งก็อาจจะเลือกผิดนะ คราวนี้มาดูสูตรที่ผมนำมาฝากนะ สูตรแรกจะเป็นสูตร หลักร้อยบนสองตัว เป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ จะมีทั้งหมดสองสูตร สูตรที่หนึ่ง เอาหลักหมื่น บวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักสิบบนห้าครั้ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกแปดคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่และบวกหนึ่ง สูตรที่สอง หลักหมื่น บวกหลักพัน บวกหลักหน่วยบนสองครั้ง แล้วบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่สอง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง บวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง มาย้อนดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับ สูตรแถวนี้ จะเป็นสูตรที่หนึ่ง สูตรฝั่งนี้จะเป็นสูตรที่สองนะครับ ย้อนหลังไปงวดที่ออกห้าเก้าสาม ส่วนที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่พอ สูตรแรกนะครับได้สี่ห้า สูตรสองได้ห้าหกครับ มันออกห้าเก้าสาม มันก็จะเข้าที่เลขห้า ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ งวดถัดมานะครับ ออกห้าศูนย์สี่ ก็จะเข้าที่เลขห้า ตัวเดิม ถูกทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาออกห้าศูนย์สาม หลักร้อยเข้าที่เลขห้า เลขเดิมอีกนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับ ออกสามสามหก หลักร้อยคือเลขสาม ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาออกศูนย์สี่หนึ่งนะครับ หลักร้อยเข้าที่เลขศูนย์ สูตรแรกในเก้าศูนย์ สูตรสอง ศูนย์หนึ่ง ก็มีเลขศูนย์ที่เหมือนกันนะครับ งวดถัดมาออกแปดหกเจ็ด หลักร้อยเข้าที่เลขแปด ก็ถูกนะครับ สูตรนี้แปดเก้า สูตรนี้เจ็ดแปด ก็เหมือนกันที่เลขแปดนะครับ งวดถัดมาออกหกศูนย์หก หลักร้อยที่เลขหก งวดนี้คำนวณได้ห้าหกเหมือนกันนะครับ เข้าที่เลขหก งวดถัดมาออกหกหกสองนะครับ หลักร้อยเลขหกตัวเดิม แล้วก็ทั้งสองสูตรก็คำนวณได้เลขเดียวกันนะครับ หกเจ็ด กับหกเจ็ด แล้วงวดถัดมาออกหกหกห้านะครับ หลักร้อยเลขหกตัวเดิม สูตรแรกได้ห้าหก สูตรสองได้หกเจ็ด มีเลขหกที่เหมือนกัน แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ ทั้งสองสูตรคำนวณได้เก้าศูนย์กับเก้าศูนย์เหมือนกันอีก และผลรางวัลออกเก้าหกสอง หลักร้อย เข้าที่เลขเก้า ครับ ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับถึงแม้ตัวเลขจะ คำนวณได้ตัวเดียวกันนะมันก็อาจจะเลือกยากเนาะนะ สถิติย้อนหลังทำให้ดูนะครับมันก็เข้าดีทั้งสองสูตรแต่ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ยังไม่ตอบไม่ได้นะครับว่าสูตรไหนจะเข้าหรืออาจจะเข้าทั้งสองสูตรก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน ดังนั้นเรามาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าหลักร้อย บนสองตัว ทั้งสองสูตรจะได้เลขอะไรนะครับสูตรที่หนึ่ง หลัก หลักหมื่นบวกกันสองครั้งแปด แปด สิบหก แล้วบวกหลักสิบบนนะครับเลขหกเนี่ยบวกกันห้าครั้งนะครับ สิบบนห้าครั้ง ห้า หก สามสิบ นะครับหกบวกกันห้าครั้งได้สามสิบและบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งแปด แปด สิบหก บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้า และบวกหลัก หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขเก้า บวกแปดคงที่ มารวมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ สิบหกบวกสามสิบก็เป็นสี่สิบหก สี่สิบหกนะครับบวกหก ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง หกสิบสอง หกสิบสองบวกห้า หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดนะครับมาบวกอีกเก้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก มาบวกอีกเก้า แปดสิบห้า แปดสิบห้า มาบวกอีกแปด แปดสิบห้าบวก อีกแปด เก้าสิบสาม ได้เลขสาม เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรจะบวกหนึ่ง ดังนั้นสามบวกหนึ่ง ได้สี่ ตัวเลขงวดใหม่ในสูตรที่หนึ่งได้ สามกับสี่ ไม่รู้ตัวไหนจะมาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อนนะครับถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางนะครับ คราวนี้เราจะมาคำนวณในสูตรที่สองนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับเลขแปด บวกหลักพันเลขสอง บวกหน่วยบนสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขหก บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แล้วบวกสี่คงที่ เท่ากับ แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับมาบวกอีกแปด สามสิบห้า สามสิบห้า มาบวกอีกเจ็ดนะครับ สามสิบห้าบวกอีกเจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองเป็นหกสิบสอง หกสิบสองบวกอีกสี่ หกสิบหก หกสิบหก ได้เลขหก เป็นเลขเด่นเลขแรก สูตร บวกหนึ่ง ดังนั้น หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ด ดังนั้นในสูตรที่สองตัวเลขที่คำนวณได้คือเลขหก กับเลขเจ็ด ตัวเลข ทั้งสองสูตร ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน ดังนั้นในงวดที่จะถึงนี้ อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่เข้า อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุดหรืออาจจะหลุดทั้งสองสูตรก็เป็นไปได้เช่นกัน ดังนั้นท่านผู้ชมก็เอาไปเทียบกับสูตรหลักร้อย ที่ท่านผู้ชมมีนะว่ามันไอ้สองสูตรนี้ตัวไหนมันตรงกันนะครับ ที่ผมเลือกทั้งสองสูตรมาก็คือผมก็ชอบทั้งสองสูตรนั่นแหละนะครับสาม สี่ หก เจ็ดเนี่ย มันอยู่ในโซนหลักร้อยหมดเลยนะครับมันอยู่ในระยะหลักร้อยหมดเลยนะครับ ก็เลยเลือกไม่ถูกจะเลือกสาม สี่มาลง ก็กลัวจะเลือกผิดอาจจะเลือกหก เจ็ดมาลงก็กลัวเลือกผิดดังนั้นก็เลยลงให้ทั้งสองสูตรเลยนะครับ ลงให้ทั้งสองสูตรแล้วค่อยไปรอดูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ว่าสูตรไหนจะเข้าแล้วค่อยไปรอดู ในชุดสรุป ในช่วงสุดท้าย นะครับว่าผมจะเลือกสูตรไหน มาจับคู่ให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามรับชมนะครับถึงแม้จะห่างหายไป นานเป็นเดือนนะครับนานเป็นเดือนเลยนะครับ อาจจะลงในเฉพาะช่วงชุดสรุปในวันที่สลากออกนะครับแนวทางนี้ก็ไม่ได้ลงต่อเนื่องนี่ ถือว่า หลายวันนะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับอาจจะติดงานนะครับ ติดงานก็ไม่สามารถมาลงสูตรให้ได้นะครับแต่ ในช่วงนี้ ก็จะทยอยลงสูตร ให้ตามปกตินะครับ ก็จะไล่ไปทีละหลักนะครับอาจจะลงให้หลักร้อยก่อน ส่วนสูตรอื่นค่อย ทยอยลงให้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ